ครับสบายดีครับ กะมาพอกันยามมื้อแลงคือเก่านะครับเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ กะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับบ้านเมือง เขาได้เล่นดินแห้งๆนะครับ แต่ของได้เล่นขี้ตมนะครับ ข้ามเขตตำบลนะครับ ข้ามเขตมา อีกตำบลหนึ่งนะครับ ข้ามมา ตำบลยะวึกตำบลเมืองบัวนี่ตำบลสะขุดนะครับเขตตำบลสะขุดนะครับน้ำโหงนะครับนี่อจอยแจน้ำไหหน้านะครับสำหรับท่านใดที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง ยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับผมครับพบพอบรรยากาศยามแลงๆคือเก่า นะครับตอนนี้เห็นน้องไถอยู่นะครับ หน้าตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับค่ะถ้าไถบ่ถึงย่ามนะครับก็ได้เล็งขี้ตมแบบนี้นะครับนี่นี่เบิ้ง ปีที่แล้วก็ตมนะครับมาปีนี้ก็ตมคือเก่านะครับเพราะว่ามันบ่มีเวลามาไถของเจ้าของนะครับ มันบ่มีเวลามาเฮ็ดนะครับช่วงที่ว่ามาไถมันก็ไถบ่เข้านะครับ ช่วงที่ว่ามาไถตอนมันแรงๆอยู่กับไถบ่เข้านะครับ กะพอทิ้งช่วงไว้จักหน่อยนะครับค่าจะยากเฮ็ดของผู้อื่นนะบ่สมจังหวะนะครับมากอะ ฝนตกมาใส่กะนี่นะครับน้ำหุงอจอยแจนะครับ เนี่ยคือเก่านะครับเลยเรียนตมคือเก่านะครับปีนี้นึกว่าแต่มันสิบ่ได้เรียนตมแล้วนะครับ กะได้เรียนคือเก่านะครับเฮ็ดจังไดได้นะครับของเจ้าของนะครับ ของเจ้าของกะโซเรียนไปนะครับ นี่นะครับก็สิยากเนี่ย ของเจ้าของนะครับ นี่นะครับ แถวนี้ก็ของผมเฮ็ดนะครับตัวนี้ก็ของมีใหญ่ ก็คือสิบ่แล้วนะครับมื้อนี้มันไถหญ้านะครับมันเร่งเขียวรถบ่ได้นะครับ พอเขาเร่งไปมันก็ มันรถมันก็บ่แล่นนะครับเขาเหยียบคันเร่งไปคือเก่านะครับมันก็บ่ไปนะครับมันก็มื่นพี่รอบทิ่มนะครับ ตัวนี้ก็สิเอาไว้มาเก็บมื้ออื่นนะครับ สิแล่นรถมาเก็บมื้ออื่นนะครับถ้าไถจะพูดแล้วเร็วก็สิแล่นมาเก็บมื้ออื่น นะครับเบิ่งครับมันโลมนะครับโลมโลมแห้ง โลมแห้งนะครับ โลมแห้งโลมคักนะครับ นี่นะครับ เฮ็ดเจ้าของผู้อื่นนะครับของเจ้าของบ่มีเวลามาเฮ็ดนะครับ ไปลุยให้แต่ผู้อื่นนะครับของเจ้าของบ่มีเวลามาเฮ็ด ผลสุดท้ายก็เป็นตม คือเก่านะครับแล้วแวกนี้กับว่าท่านในว่าหลายเจ้าอยู่นะครับเบิ่งครับก็เหลือหลายอยู่นะครับ ไม่ได้เขานกนะครับนี่ เทียนเขียวๆนี่เขานกนะครับนี่ เทียนเขียวๆนี่เขานกนะครับมีอยู่ยอมเดียวนะครับที่มันหลายแห้ง อยู่อ่าวนี่อยู่อ่าวถนนนะครับ หลายแห้งนะครับนี่ครับ ก็เขตพื้นที่ตำบลสะขุดกะจับคู่นะครับ ไปกลับหาร้อยนะครับ ไถหุดสองหานะครับ ไถวานปั้นกะสองหานะครับจับคู่ ไล่ละหาร้อยนะครับไปกลับหาร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับมีแต่ดินดักนะครับ ให้นี่มีแต่ดินดากเลยนะครับ ดินสมอง นี่นะครับ นี่ครับสำหรับท่านใดที่มักรถไถนะครับเบิ่งไว้นะครับงานรถไถนะครับ งานที่ เลือกบ่ได้เลยนะครับก็คืองานรถไถนะครับ สบจังหวะแบบไหนก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นนะครับ สบตามจังหวะแบบไหนก็ต้องได้ลุยนะครับถึงจังหวะได้ลุยก็ต้องได้ลุยนะครับ นี่นะมากับน้องสองคนนะครับมื้อนี้จอดทำหน่อยบ่ได้มานะครับติดภารกิจ ไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้านะครับบ่ทันแล้วอยู่ปะนี้ มื้ออนก็มีวานอยู่ประมาณสามเจ้านะครับ มีวานอยู่สามเจ้าคาแล้วตะเวนก็จีมา มาเอาให้นี่นะครับให้มันแล้วนะครับไถตากดินไว้นะครับ ถ้ามันบ่ตกมาอีกประมาณจัก สามสี่มือนะครับกนาชีวานได้แล้วนะครับก็คือสิปันเอาเลยนะครับนี่ครับสองแถว สองแถวนี่คือสิปันเอาเลยนะครับ แต่ว่าอีกแถวหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นคือสิ ปันบ่ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่ารอเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับถ้าเกิดว่ามันดินมันซุ่มอยู่ มันน่าจะปันได้อยู่นะครับมันแก่ก็บ่เป็นหยังนะครับว่าแต่ดินมันซุ่มนะครับ เท่ากับปันรอบเกียร์หนึ่งนะครับปันเกียร์ต่ำ ปันรอบเกียร์ต่ำแต่ว่า เขาเรียนเกียร์หนึ่งเอานะครับ ใส่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งรอบเจ็ดร้อยนะครับขี้ไถมันแก่บ่เป็นหยังกับพ่อ แต่กบเม็ดเขานะครับ แต่ว่าถ้าถ้าที่ให้ดีไถเอาดีกว่านะครับไถเอา ไถเอาดีกว่า คุณครับกนาบูดเบิดแล้วครับมันไถยากหลาย นี่ปูตีนข้างคาดไว้ตลอดเลยนะครับตีนมันยาว เบิ่งครับสภาพรถครับ พอแมนคนพม่านะครับเบิ่งครับ ฮัดให้ชินนะครับฮัดให้ชิน มันเลี้ยงหางเลี้ยงหางบ่เก่งนะครับบัดนี้มาไถตมกะไถบ่ได้นะครับพ่อดินมองอืดๆรถแกบจอบได้สีดับขากะข้างคาดนะครับ นี่เป็นผลเสียเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ มีรถนะครับก็ แนะนำเป็น แนวทางเลยนะครับพยายามจะเอาขาข้างคาดนะครับ พยายามเลยนะครับเฮ็ดให้มันได้นะครับพยายามอย่าเอาขาข้างคาดนะครับ ขามันจิดับก็ให้มันดับไปเลยนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ ดีกว่าเฮาไปเอาขาข้างคาดแช่ไว้นะครับถ้ารถดับนะครับมันบ่แม่นแนวนะครับ มันบ่แม่นแนวนะครับถ้าจะให้มันถ้ามันจะดับก็ให้มันดับไปเลยนะครับเฮาเลี้ยงหางให้มันคล่องนะครับเฮาอาศัยว่าเฮาเลี้ยงหางให้มันคล่องนะครับ หัดเลี้ยงหางให้มันคล่องครับวิธีการไถตุ่มนะครับถ้าเกิดว่าเฮา เลี้ยงหางคล่องแล้วนะครับ มันก็สิง่ายนะครับสำหรับไถนาตมนะครับถ้าเฮาเลี้ยงหางบ่คล่อง แม่นใส่เกียร์หนึ่งได้ก็ดับคือเก่านะครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงหางบ่คล่องนะครับเลี้ยงหางบ่ได้ นะครับก็ถ้าแต่เสียวขาข้างขาดขาข้างขาดนะครับ คลิปนี้กับมันกับบ่มีหยังหลายนะครับกับมาถ่ายเบิ่ง นะครับรถเฮ็ดงานตมก็สิประมาณนี้นะครับเรื่องไถเขาเลิกนี่เลิกแท้นะครับบัดนี้นะครับ แต่ว่าอย่าทิ่มใบดวนนะครับทิ่มใบดวนนี่ดินแก่นนะครับ ก็ว่าถ้าฝนบ่ตกมาใส่นะครับมองนี่มันก็สิพอดี ช่วงน้ำน้ำก็ให้มันกำๆจักหน่อยนะครับปั่นเอาเลยนะครับได้ เป็นห้อยรถแน่ยังแน่กะ กะซามันนะครับกะยามัน นะครับเพราะว่ามันปั่นนี่แล้วมันเฮ็ดบ่ได้ดีคือยังดินแห้งดอกนะครับ ปีหน้าก็ต้องวางแผนใหม่นะครับปีหน้าคิดว่าสิวางแผนใหม่นะครับ ต้องเอาก่อนนะครับ ต้องมาไล่เก็บก่อนนะครับก่อนช่วงที่ว่า ทางอีกทางบ้านผมจะ เริ่มไถกันนะครับเพราะหมู่นี้มันเป็นหน้าหลุมนะครับมันเลิกกว่าเขานะครับ ฝนตกจอกแจกมามันก็หงแล้วนะครับมันหลุมหน้าหลุมนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับ ปล่อยให้เฮ็ดนะครับให้เลี้ยงหางให้คล่องนะครับ เนี่ยมาสองคนมื้ออื่นก็ สิมาต่อให้นี่ละนะครับเราคิดว่ามื้อนี้คือสิบ่แล้ว ก็แล้วก็สิแล้วดึกแล้วเพราะหยังยากนะครับ ก็สิค่ำทิ่มไปซื่อนะครับมื้ออื่นจังสิมา ลุยใหม่นะครับ มื้ออื่นจังสิมาลุยใหม่ ถึงเฮาแล้วไถแล้วมื้อนี้มันก็ หว่านบ่ทันได้ที่เก่านะครับมันก็สิได้รอกันที่เก่านะครับ เพราะว่าสองไร่นี่ต้องเอาพร้อมกันนะครับมามามือเดียวกันให้มันเลี้ยวให้สองไร่นี่นะครับ ไร่นี่ก็สิอยู่ราวๆประมาณแปดไร่นะครับแปดไร่ แปดไร่รวมสระ ไร่นี่ก็สี่ไร่กว่านะครับ สี่ไร่กว่า มาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานไหนนะครับ ค่าแต่ยากพุ่นยากพี่เวลามันบ่ซบกันมันก็บ่ได้ถ่ายนะครับ เวลามันบ่เอื้ออำนวยก็บ่ได้ถ่ายนะครับไปขับหลายคนอยู่บ่แพ้นะครับมันก็เวลามันบ่เอื้ออำนวยมันก็ ถ่ายบ่ได้นะครับ ก่อนกี่ไถนี่เอาเรื่องเลยนะครับถ้าปล่อยให้แห้งนี่เอาเรื่องบักคักเลยนะครับนี่ ถ้าปล่อยมันแห้งจังหน่อยนี่เอาเรื่องเลยนะครับแกน แกนบักคักเลยนะครับวันนี้ไถก็ปิดก้อนไขก้อนมันนะครับ พอเขามาไถใส่ตุ่มไว้ แต่ว่าก็เหลือหลายอยู่นะครับเขตนี้ก็เหลือหลายเจ้าอยู่คนมาท่านในวาน พอหมู่บ้านนี่ฝนตกนะครับเสาไฟฟ้าหักเลยนะครับนี่แถวนี้นะครับไฟฟ้าเพิ่งมาเฮ็ดไปนะครับสายนี่ จากปากทางบ้านพับมานะครับจนหอดเสา เสานี่นะครับบ้านหลังสีหลังคาสีส้มๆหอดนี้เลยนะครับเสามันหักนะครับเสาล่ม เมื่อวานฝนตกแห้งนะครับเสาไฟฟ้าหักนะครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอาจที่มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับผมมาเบิ่งการทำงานนะครับผู้ใดที่มีรถไถก็ทำใจไว้นะครับ กลับมาแนะนำวิธีแนวทางเกี่ยวกับการขับรถ พยายามนะครับอย่าเอาขาข้างขาดนะครับตอนนี้รถผมกะหกปีนะครับ ชุดเผาหนาชุดคาดกะ ยังเดิมๆนะครับของเดิมยังบ่ทันได้แกะยังบ่ทันได้แต่งอหย่างนะครับชุดคาดหนาชุดคาดกะเดิมๆนะครับตัวนี้ก็เขาปีที่หกแล้วนะครับ โอเคครับพ้อกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ